Ekustek สวัสดีครับ Ekustek วันนี้ได้ทำการผลิต Acoustic ดี ไอ Box ออกมา สอง รุ่นด้วยกันนะครับ ก็คือรุ่น Mono Box กับรุ่น Stereo คลิปที่ผ่านมาผมได้ทดสอบตัว ดี ไอ Box ตัวนี้โดยใช้ Pickup ของ Ekustek เองก็คือเป็นแบบ Passive ไม่มีภาค pre นะครับ มี แต่ตัวเซ็นเซอร์แล้วก็เอาสัญญาณเข้ายิงเข้าที่ ดี ไอ Box เลยนะครับ ก็เลยมีหลาย ๆ ท่านสอบถามมาว่าถ้าเกิดใช้ Pickup ที่ใช้ในท้องตลาดก็คือ Pickup แบบใช้ ไฟเลี้ยงก็คือเป็นแบบ Active มีภาค pre ในตัวมี volume มีอะไรต่างๆปรับนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือใช้ฐาน เก้า โวลต์เนี่ย เสียงที่ได้ระหว่างไม่ผ่าน ดี ไอ Box กับผ่าน ดี ไอ Box ของเราเนี่ย เสียงจะออกมาเป็นแบบไหน เดี๋ยววันนี้ผมจะทดสอบให้ฟังนะครับ ผมใช้กีตาร์ของ Squall นะครับ ตัวนี้ผมติดตั้ง Acoustic Pickup ไว้หลายตัวนะครับ ก็คือหนึ่งในนั้นก็จะเป็น Pickup ของ Ekustek เองนะครับ แต่วันนี้ผมไม่ได้ใช้นะครับ ผมจะใช้ Pickup อีกตัวหนึ่งเป็น Pickup Piezo ที่เป็นแบบแท่งนะครับ อยู่ใต้ saddle นะครับ แล้วก็มีไฟ เก้า โวลต์ในการเลี้ยงภาค pre นะครับ และผมก็เอาสัญญาณเข้ามาที่ตัว ดี ไอ Box นะครับ จากนั้นก็เอาสัญญาณขาออกเข้าที่มิกเซอร์นะครับ โดยผมทำการปรับ gain ต่างๆไว้ตามนี้เลยนะครับ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมเปิดไฟ phantom ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันดูนะครับ ว่าเสียงจะเป็นแบบไหน อันนี้คือเสียงที่ผ่าน ดี ไอ Box นะครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงที่ไม่ผ่านกันดูนะครับ วันนี้ผมจะถอดแจ็คออกก่อนนะครับ แล้วก็ผมก็ปิดไฟ phantom ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมจะยิงสัญญาณเข้าตรงที่ mix เลยนะครับ ตำแหน่งการปรับ อี คิว แล้วก็การ set gain ยังคงเหมือนเดิมนะครับ ลองฟังเสียงกันดูครับ ตอนนี้สัญญาณก็ยังค่อยอยู่ ถูกไหมครับ เดี๋ยวผมจะลองเร่งเกณฑ์ดูนะครับ ตอนนี้ผมปรับเกณฑ์ไปประมาณสัก สามนาฬิกาไหมฮะ ลองฟังเสียงกันดูนะครับ อันนี้คือเสียงที่ไม่ผ่าน ดี ไอ Box เลยนะครับ แต่ผมเร่งเกณฑ์ไปแทบจะ เรียกว่าเกือบสุดเหมือนกันนะครับ ก็อยู่ประมาณสักสามนาฬิกาได้นะครับ เสียงมันก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่ง ถ้าเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ย ก็ยังบางกว่าที่ใช้กับตัว ดี ไอ Box อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะลองฟังเสียงเปรียบเทียบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะย้ายกลับมาเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ผมจะหมุนเกณฑ์กลับมาที่เดิมนะครับ อันนี้ก็จะมีเสียงที่แตกต่างกันพอสมควรอยู่นะครับ ก็คือเสียงมันจะมีน้ำหนักมากขึ้นนะครับ โดยเสียงนี้จะผ่านตัว ดี ไอ Box นะครับ ก็จะมีน้ำหนักที่มากขึ้น แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องเกณฑ์นะครับ ตอนนี้ผมลดเกณฑ์มาค่อนข้างเยอะนะครับ โดยสัญญาณมันจะ แรงนะครับ แรงแล้วก็โดยที่เกณฑ์เกณฑ์ในมิกเซอร์เนี่ย ไม่ต้องปรับเยอะนะครับ ก็จะสะดวกแล้วก็ง่ายต่อการ mix นะครับ ยังไงก็ ฝากขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่สอบถามเข้ามาในเรื่องนี้นะครับ ยังไงก็ น่าจะกระจ่างแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับผม